ลอดปีทั่วกรุงเทพของนโยบายของกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับ ก็นำโดยคุณชัชชาติแล้วก็ทีมรองผู้ว่านะครับแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยปกติแล้วในเรื่องวิทยาศาสตร์มันก็จะเป็นเรื่องที่ถ้ามันเรียนแบบจริงจังจริงจังก็ก็ยากอยู่นะไกลตัวอยู่นะ
ด้วยค่ะ เพราะว่าบางทีมัน แหม พอมันเป็นเรื่องของเหตุผลมันไม่ค่อยได้ใช้อารมณ์อะ
เออ
<chuckles> มันก็เลยอาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย
แล้วมันบางทีมัน มันดูเนิร์ดอะมันดูแบบยากจังอย่างเงี้ยคำนวณฟิสิกส์คำนวณนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยยากจังแต่ว่าพอพอ
เธอเธอฉันเด็กวิทย์
เธอสายวิทย์เหรอ
ฉันวิทย์ฟิสิกส์เคมีชีวะเลย
เธอฉันเกลียดฟิสิกส์มากพูดเลย
ฉันว่าฟิสิกส์ฉันโอเคนะ ฉันไม่โอเคกับเคมีเท่าไหร่
เคมีเธอเคมีฉันได้คะแนนเดียวมาก
เพราะมันคือท่องฉันไม่โอเค
แต่ชอบอ่ะชอบสูตรเคมีฟิสิกส์เป็นไม่ไม่รู้ว่า
ฟิสิกส์คือคำนวณ ชีวะก็ได้ผ่ากบ
อ่าชีวะก็ยังได้ก็ยังมีสนุกสนานแต่ไม่รู้ว่า
เอาแต่ชีวะฉันตกคนเดียวทั้งระดับนะ
ได้ จริงเหรอ
<chuckles> ฉันได้สี่สิบเก้าเต็มร้อยฉันตกคนเดียวทั้งระดับ
เธอ เธอจำคะแนนเธอได้ด้วยเหรอ
ก็ฉันตกอยู่คนเดียวฉันต้องจำได้อยู่แล้วฉันอาย ไม่อายหรอกแต่แค่แบบอะไรวะสี่สิบเก้าหาอีกคะแนนหนึ่งคะแนนจิตพิสัยอะไรใส่ไปได้ไหมล่ะจะได้แบบเออห้าสิบแล้วก็พ้นไม่ให้อ่ะก็ดีก็เอาก็ไปซ่อมก็จบก็ซ่อมได้ชีวิตตอนมัธยมมันก็ซ่อมได้จริงๆอ่ะ
เออ เออนี่ไงก็เลยชวนมางานบางกอกวิทยาให้เธอมาซ่อมตอนที่เธอโตแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาเขาสองสองเดือนที่ผ่านมาเขาทำแต่งานศิลปะเขาก็เลยคราวนี้ก็เบนเข็มมาเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ซึ่งเขาเชื่อว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยน่าจะเป็นจุดขายเรื่องการท่องเที่ยวได้ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดใครเคยไปพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ก็จะรู้ว่าวิทยาศาสตร์มันก็ทำให้สนุกได้อยู่นะ
เออน่าไป เออ ถูก ค่ะก็แล้วมันก็จะได้ความรู้แล้วถ้าเกิดว่าวิทยาศาสตร์เราไม่ได้เรียนแบบซื่อๆเรียนตรงๆว่าเอาเคมีผสมกันแล้วทำอย่างนี้แต่การเรียนรู้ที่อยู่รอบตัวเราอ่ะจริงๆแล้วมันก็มีกระบวนการของฟิสิกส์มีกระบวนการของวิชาเคมีมีกระบวนการของวิชาชีวะอยู่แล้วแหละการที่เราอยู่ร่วมกับมดกับจิ้งจกในบ้านอ่ะมันเป็นชีววิทยานะ
อืม อืม ชอบมาก
ใช่ไหมการอยู่กับมดกับนกกับหนูเนี่ยมันก็เป็นชีววิทยาและในขณะเดียวกันการที่เราอาจจะต้องห้ามผสมสูตรบางอย่างในการใช้ในห้องน้ำถามว่านี่เป็นเคมีไหมมันเป็นเคมีนะทำไมเราถึงผสมไอ้น้ำยาผสมขวดนี้และขวดนี้ไม่ได้เพราะมันมีอะไรในในในเชิงของมันเราผสมไม่ได้อ่ะเนี่ย
อืม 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 อืม
คืออ้อมว่าทั้งหมดทั้งสิ้นมันอยู่ที่วิธีที่จะทำให้มันบันเทิงยังไงอะนะคะเขาก็เลยทางกทมก็เลยบอกว่าเขาแปลงห้องเรียนวิทยาศาสตร์จากภายในห้องเรียนจะเอามาอยู่ในกรุงเทพโดยมีการจัดงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์โดยให้ทั้งความรู้ความสนุกและความบันเทิงโดยระยะเริ่มต้นเนี่ยจะมีภาคีเครือข่ายอยู่ทั้งหมดสี่รายด้วยกันไม่ว่าจะเป็น
อืม ครับ
เอ่ออพวชก็คือองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะคะสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติสวทชบริษัท Tech Source Media นะคะแล้วก็จะมีไทยสตาร์ทอัพนะคะที่จะเป็นเปิดเป็นแบบสี่สี่กลุ่มนี้ก่อนแล้วก็ถามว่าถ้าใครอยากร่วมงานใช่ก็จะมีหน่วยงานอื่น
เป็นแม่งานอืม